ใครบ้างชอบดื่มกาแฟ แต่กาแฟที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้คือกาแฟดำ ไม่ใช่กาแฟที่ใส่เนย ใส่นม ใส่น้ำตาล หรือใส่ครีมเทียมแต่อย่างใด ประโยชน์ของกาแฟดำที่รู้แล้วคุณจะต้องทึ่ง ดื่มกาแฟตอนเช้าจะได้รับประโยชน์ที่สุด การดื่มกาแฟช่วงก่อนทำงานสัก 9 โมงถึง 11 โมงเช้า จะช่วยให้ร่างกายรู้สึกสดชื่น เพราะว่าคาเฟอีนจะเข้าไปผสมกับฮอร์โมนต่างๆ ทำให้มีแรงในการทำงาน กระตุ้นการทำงานของส่วนต่างๆ ทำให้รู้สึกตื่นตัว มีสมาธิ มีความสุข พร้อมที่จะเจอกับอุปสรรคต่างๆ ถือว่าเป็นช่วงเวลาการดื่มที่สำคัญ หากจะให้ดีมากขึ้น การได้ฟังเพลงเบาๆ ก็ทำให้ช่วงเช้านั้นเต็มไปด้วยพลังดีๆ ในการทำงาน หรือบางทีก็จะเป็นช่วงเวลาในการสะสมความสุขเล็กๆ ก่อนที่จะเจอปัญหาต่างๆ ที่จะเข้ามาในวันนั้นๆ ข้อต่อมา ป้องกันอัลไซเมอร์ อัลไซเมอร์ หรือโรคภาวะสมองเสื่อม เกิดจากการทำงานของสมองลดลง ทำให้เกิดปัญหาการหลงลืมสิ่งต่างๆได้ โรคนี้มักเกิดขึ้นในผู้สูงอายุมากๆ คนที่เป็นมักจะไม่ค่อยรู้ตัว พอมารู้ตัวอีกทีก็มีปัญหาเยอะแล้ว หากไม่อยากเป็นอัลไซเมอร์ ต้องรู้จักการป้องกันไว้ก่อน ซึ่งมีงานวิจัยว่าผู้สูงอายุที่ดื่มกาแฟดำเป็นประจำ จะช่วยลดความเสี่ยงของอัลไซเมอร์ได้ถึง 60% เลยทีเดียว ซึ่งควรเป็นกาแฟดำที่ไม่เพิ่มความหวานจะดีมาก เพราะว่าจะได้ป้องกันโรคปัญหาอื่นๆด้วย ป้องกันโรคซึมเศร้าได้ มีงานวิจัยเกี่ยวกับผู้หญิงที่ดื่มกาแฟเป็นประจำนั้น มีความเสี่ยงในการเป็นโรคซึมเศร้าน้อยกว่าคนที่ไม่ดื่มถึง 20% เพราะว่าคาเฟอีนช่วยทำให้รู้สึกสดชื่นได้ หากดื่มในปริมาณที่พอดี ก็จะเป็นการช่วยให้สมองทำงานได้ดีขึ้น รู้สึกผ่อนคลาย ลดความเครียดได้ ดังนั้นแล้วกาแฟดำเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ในการใช้ชีวิต เพียงแต่ต้องรู้จักดื่มอย่างพอเพียง ไม่มากเกินไป หรือน้อยเกินไป ไม่ควรดื่มแบบหวานเกินไป เพราะอาจจะทำให้เป็นโรคอ้วนแทนได้ ลดปัญหาจากการปวดไมเกรน กาแฟมีฤทธิ์ที่ช่วยขยายหลอดเลือดได้ การปวดเกร็งของกล้ามเนื้อที่มีปัญหาอยู่ ก็จะถูกยืดออกจากกัน ทำให้อาการปวดของกล้ามเนื้อคลายตัว ไมเกรนก็เป็นเช่นเดียวกัน ดื่มกาแฟดำจะช่วยให้สมองทำงานได้ดีขึ้น ทำให้หมดอาการปวดไมเกรนลงได้ ลดอาการปวดคอและหลังได้ดี กาแฟช่วยให้ขยายหลอดเลือดได้ จากการบอกจากข้อที่แล้ว ดังนั้นก็จะส่งผลต่อการปวดส่วนอื่นๆด้วยเช่นกัน เช่น ปวดคอ ปวดหลัง การได้รับกาแฟดำสักแก้ว ก็จะช่วยให้อาการเหล่านี้ดีขึ้นได้ อย่างไรก็ดี หากปวดมาเป็นเวลานานๆ การทานยาคลายกล้ามเนื้อ การนวด หรือถ้ามีปัญหาเยอะๆ การปรึกษาหมอจะช่วยได้ดีที่สุด กาแฟดำช่วยชะลอวัย สาวๆคนไหนดื่มกาแฟบ่อย จะช่วยชะลอวัยได้ เพราะว่ากาแฟดำจะลดการสะสมของออกซิเจนที่มากเกินไป ช่วยทำให้ไม่แก่เร็ว ผิวพรรณดูดี กระชับมากขึ้น บอกกันการเกิดริ้วรอยได้ ถือว่าเป็นสิ่งที่สาวๆหลายคนปรารถนาเลยทีเดียว บำรุงเส้นผมกลับมาแข็งแรงด้วยกาแฟ มีงานวิจัยบอกว่ากาแฟมีคุณสมบัติช่วยกระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผม อีกทั้งเพิ่มความเงางามและความเข้มของเส้นผมได้ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน2แบบคือ การหมักผมด้วยกาแฟ กาแฟรสเข้มจากกาแฟคั่ว8แก้ว พักจนเย็นสนิท และหมักกับเส้นผมทิ้งไว้ประมาณ 20-60 นาที จากนั้นก็ล้างออก ยิ่งหมักนานเท่าไหร่ ผมก็ยิ่งเข้ม เพราะกาแฟช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบไหลเวียนเลือดได้ ทำให้มีผมเกิดใหม่ และลดการหงอกของเส้นผมได้ ขัดเกลาด้วยกาแฟ กากกาแฟใช้แล้วพักจนสนิทเย็น ใช้กากกาแฟให้ทั่วหนังศีรษะ ใช้มือขยี้ให้ซึมเข้าสู่เส้นผม เพราะความหยาบของกาแฟจะช่วยขจัดเซลล์ผิวเก่าบนหนังศีรษะ ให้หลุดออกและกระตุ้นรากผมให้เกิดการเจริญเติบโตของเส้นผมเพิ่มขึ้นนั่นเอง ขัดผิวลดเซลลูไลท์ด้วยกาแฟสดบด กาแฟมีส่วนช่วยในการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น การใช้กาแฟบดมาบดขัดผิวก็จะช่วยกำจัดไขมันใต้ผิวหนังได้ เพียงใช้กากกาแฟที่เหลือจากการชงกาแฟมาขัดผิวและทิ้งไว้สัก 5 นาทีก่อน แล้วค่อยล้างออก กาแฟช่วยให้ต้นไม้สวยงามขึ้น สำหรับคนที่ทำกาแฟดื่มเอง ดริปกาแฟเอง มักจะมีกากกาแฟเหลือในทุกๆวัน อย่าทิ้งนะคะ เพราะว่ากากกาแฟถือว่าเป็นสารอาหารชั้นดีสำหรับต้นไม้ สามารถนำไปทำปุ๋ยสำหรับต้นไม้ได้ ก็จะทำให้ต้นไม้กลับมาสดชื่น กลับมาเขียวได้ ทำให้ต้นไม้ที่บ้านดูสวยขึ้นเลยทีเดียวค่ะ ดับกลิ่นด้วยเมล็ดกาแฟ เมล็ดกาแฟสามารถดับกลิ่นไม่พึงประสงค์ในครัวได้ วิธีง่ายๆเพียงนำเมล็ดกาแฟวางไว้บริเวณครัว ทิ้งไว้ประมาณ1กำมือ กลิ่นไม่พึงประสงค์ พวกกลิ่นคาวปลาก็จะค่อยๆหายไป ซึ่งถือเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครรู้ เป็นเคล็ดลับที่มีอยู่ในประโยชน์ของกาแฟ ใครเอาไปลองแล้วได้ผลอย่างไร มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะคะ แคลอรี่น้อยดีต่อการลดน้ำหนัก หากคุณกำลังลดน้ำหนักและควบคุมแคลอรี่ กาแฟดำอาจเป็นเครื่องดื่มที่ตอบโจทย์ เพราะกาแฟดำมีส่วนผสมเพียง2อย่าง ได้แก่กาแฟและน้ำ จึงให้พลังงานค่อนข้างต่ำ โดยกาแฟดำในปริมาณ 240 มิลลิลิตร อาจให้พลังงานแค่ 2 กิโลแคลอรี่เท่านั้น ซึ่งถือว่าน้อยมาก หากเปรียบเทียบกับเครื่องดื่มชนิดอื่นๆ รวมถึงกาแฟที่ใส่นมด้วย ถ้าหากเติมนมหรือน้ำตาลลงไป ปริมาณพลังงานที่ได้รับก็จะเพิ่มขึ้นสูงด้วย คนไทยจำนวนไม่น้อยนิยมดื่มกาแฟเย็นที่เติมนมข้นหวาน นมข้นจืด และน้ำเชื่อมกลิ่นต่างๆ จึงทำให้ได้รับพลังงานมากกว่าการดื่มกาแฟดำ บางคนยังชอบการดื่มกาแฟปั่น ซึ่งจะต้องใส่ส่วนประกอบข้างต้นเพื่อรักษารสชาติ ทำให้ได้รับน้ำตาล ไขมัน และพลังงานเพิ่มอีกหลายเท่า เมื่อดื่มเป็นประจำก็อาจจะทำให้น้ำหนักขึ้นและเพิ่มความเสี่ยงของโรคบางชนิดได้ นอกจากนี้คาเฟอีนในกาแฟดำจะช่วยเร่งการทำงานของระบบเผาผลาญ ซึ่งเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานส่วนเกิน และนำไขมันสะสมไปใช้มากขึ้นเมื่อออกกำลังกาย ด้วยเหตุนี้กาแฟดำจึงมีประโยชน์สำหรับคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำ นักกีฬา และคนที่อยู่ระหว่างลดเปอร์เซ็นต์ไขมัน ช่วยเสริมสุขภาพในหลายด้าน นอกจากความโดดเด่นเรื่องกลิ่นหอม รสชาติ และสรรพคุณในการกระตุ้นร่างกายให้สดชื่น ตื่นตัว และเผาผลาญไขมันได้ดีแล้ว กาแฟดำและคาเฟอีนยังส่งผลดีต่อการทำงานของร่างกายและสุขภาพในด้านอื่นๆ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในร่างกายให้เหมาะสม จึงอาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ได้ รักษาและยืดอายุการทำงานของระบบประสาท จึงอาจลดความเสี่ยงของโรคสมองและระบบประสาท อย่างโรคอัลไซเมอร์ โรคพาร์กินสัน และโรคสมองเสื่อมชนิดอื่นๆ อย่างไรก็ตาม การดื่มกาแฟดำในปริมาณที่เหมาะสม และรอผลการศึกษาเกี่ยวกับกาแฟดำในแง่มุมอื่นๆเพิ่มเติม เพื่อยืนยันถึงประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพและความปลอดภัยในการดื่ม ความเสี่ยงจากการดื่มกาแฟดำ แม้ว่ากาแฟดำจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายด้าน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าหลายคนอาจเคยพบอาการผิดปกติหลังดื่มหรือได้กินกาแฟ รวมถึงคนที่ดื่มกาแฟมากเกินไปด้วย โดยอาจพบอาการปวดหัว เวียนหัว ใจสั่น คลื่นไส้ และอาเจียนได้ ซึ่งคนที่ไวต่อกลิ่นและไวต่อคาเฟอีนในกาแฟอาจเสี่ยงต่อผลข้างเคียงมากกว่าคนทั่วไป และอย่างที่ทราบกันดีว่า กาแฟดำทำให้ร่างกายตื่นตัว การดื่มกาแฟในช่วงบ่ายหรือช่วงเย็น จึงอาจส่งผลให้นอนไม่หลับ หรือนอนหลับไม่สนิทได้ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาด้านการนอนหลับอยู่แล้ว เพื่อสุขภาพที่ดีและป้องกันผลข้างเคียงจากการดื่มกาแฟดำ ควรดื่มกาแฟดำไม่เกิน 4 แก้วต่อวัน หรือ 945 มิลลิลิตร เพราะร่างกายคนเราไม่ควรได้รับคาเฟอีนเกิน 400 มิลลิกรัมต่อวัน เพราะอาจส่งผลให้เสียได้ หากคุณชื่นชอบการดื่มกาแฟ แต่เมื่อดื่มแล้วมักพบอาการและผลข้างเคียง ลองดื่มกาแฟดีแคฟที่มีคาเฟอีนต่ำ ก็อาจช่วยบรรเทาและลดความเสี่ยงของผลข้างเคียงได้ อย่างไรก็ตามยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ชิ้นไหน สามารถยืนยันได้แน่ชัดว่า กาแฟดำดีต่อสุขภาพหรือมีประโยชน์กว่ากาแฟหรือเครื่องดื่มชนิดอื่น สำหรับใครที่มีภาวะสุขภาพหรือโรคหัวใจ ภาวะความดันและโรคระบบทางเดินอาหาร ภาวะซึมเศร้า โรคผิดปกติทางอารมณ์อื่นๆ รวมถึงคนท้องและคนที่อยู่ในการใช้ยาบางชนิด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนดื่มกาแฟดำ และเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนทุกชนิด ได้ฟังอย่างนี้กันแล้ว ก็ได้รู้จักโทษและประโยชน์ของกาแฟดำ แต่ส่วนมากถ้าไม่มีปัญหาสุขภาพใดๆ กาแฟดำตอนเช้าวันละแก้ว ก็ไม่เสียหายอะไรนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ